เพราะ ไอ้นัก หาตังกับพระเครื่องเนี่ยมันจะมีกติกาตลอดอยู่ในสนามพระเนี่ยเจอพระปุ๊บดูไม่เป็นให้กำไว้ อย่าวาง ถ้าวางเนี่ยคือหมดสิทธิ์คนอื่นมาหยิบต่อนี่เป็นสิทธิ์ของคนที่อยู่ในมือ ฉะนั้นถ้าเจอพระในสนามเป็นพระแพงแต่ดูไม่เป็นอย่าวางให้ถือไว้ แล้วไปเรียก เจอใครที่เป็นสายนั้นๆดูเป็นมา พอมาปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดกติกาว่าส่องแล้วแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเควันนี้ผม ไลฟ์ในเฟซส่วนตัว เพื่อนๆในเฟซส่วนตัวผมก็อาจจะงงๆนะเพราะปกติผมไม่ค่อยไลฟ์ในเฟซส่วนตัว อ่ะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายอ่ะก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ไม่ได้ไลฟ์3 วันเพราะว่า นะเตรียมงานเปิดสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแห่งใหม่นะครับที่นุ่มที่สุดในราชบุรีสนามดากอนอารีนา นะครับสถานที่ตั้งก็อยู่หลังสนามนะฮะราชบุรีโซดาปาร์ค นะครับก็สนามไทยลีกนั่นเองนะครับ โอ้โหกราบสวัสดีพี่ชายสุดที่รักพี่ใจสะพานหินนะครับคิดถึงเสมอครับก็งานประกวดพระเครื่องเมืองพิจิตรพี่ใจไม่ต้องถามผมนะสปอนเซอร์อัตโนมัติครับ นี่เพราะว่า เป็นงานมาตรฐานงานคุณภาพ นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ดำรง นะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานให้อยู่คู่กับวงการพระเครื่องประเทศไทยนะครับพี่อุเทนเกิดม่านสวัสดีครับพี่ปิราชราศีแชมป์จับเลยโอ้โหเมื่อวานนี้ King of Team เป็นของทีมสันขวานครับพี่ปิราชนะฮะ เอาแบบไม่อวยนะครับชอบในการมีเหตุผลและการอธิบายดีกว่าไม่มีเหตุผลแต่พวกมากลากไปใครยังไงช่างแม่ม คือต้องบอกอย่างนี้พี่จ๋ายเอาจริงๆนะ ผมอยู่วงการเนี้ยมานานมาก นานจนชนิดที่เรียกว่าน้องๆผมรู้ว่าผมเนี่ย วางแผนการเกษียณของชีวิตผมไปแล้ว เป้าหมายของผมคือผมอยากทำให้ทุกคนที่เล่นพระดูพระเป็น เป้าหมายของผมไม่ใช่เรื่องเงินทอง บางคนก็มองเฮ้ยพี่ ไม่ใช่เรื่องเงินทองแล้วพี่มาไลฟ์ทำไมคือ อ่ะอย่างน้องเบิร์ดหรืออย่างเพื่อนผมใน Facebook เนี่ย ต้องถามก่อนว่าคนอย่างผมเนี่ย มันคือคน ที่เห็นเงินเป็นใหญ่หรือเปล่า ผมเคยผ่านวิกฤตของชีวิตหนักๆจนผมรู้ว่าชีวิตคนจริงๆมันอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ แต่สมัยเนี้ยเขาสอนให้เห็นเงินเป็นพระเจ้า เราเลยลืมปัจจัยสี่แต่เราทำทุกอย่างเพื่อเงิน บางคนเก่งหาเงินได้เยอะแต่ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ทำอะไร สุดท้ายก็เอาเงินไปทำอะไรไร้สาระรังแกชาวบ้านเขา ซึ่งจริงชีวิตของเรามาดำเนินด้วยปัจจัยสี่ ทุกกิจกรรมหรือทุกโปรเจกต์ที่ผมทำ มันแค่ให้รู้ว่าเกิดมาชาติเนี้ย แล้วผม ทำอะไรได้บ้าง คนเราเกิดมาแล้วตายทุกคน นะครับให้ตายไปแล้วเนี่ยคนยังนึกถึงสิ่งที่เราทำ แต่สิ่งที่ผมรักมากที่สุดคือวงการพระเครื่อง นะครับชีวิตผมเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยแทบจะอยู่กับพระเครื่อง ในเวลาค่อนชีวิตที่มีแต่พระคือคำว่าค่อนน่ะหมายความว่าตื่นมาก็ดูพระทำกิจกรรมเรื่องพระอะไรอยู่กับพระ ไม่ชอบเที่ยว ไม่ชอบไปไหน ชอบดูพระชอบส่องพระชอบอ่านประวัติพระชอบหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่อง เพราะว่า
มัน นุ่ม
เราไม่ได้เรียกว่า มั่งมีหรือร่ำรวย แต่ว่า ผมคิดว่าผมมีเป็นคนที่เกิดมาชาตินี้แล้วโชคดีคือได้อยู่กับสิ่งที่ผมรัก แล้วสิ่งที่ผมรักผลิตรายได้เลี้ยงตัวผมได้ คนที่เกิดมานะครับแล้วได้อยู่กับสิ่งที่รักแล้วมีเงินกับสิ่งที่รักเลี้ยงตัวได้เนี่ยผมว่ามันคือคนที่โชคดีที่สุดในชีวิตละ น้องๆหลายคนชอบเตะฟุตบอล แต่งานประจำมันไม่แมทกับฟุตบอล บางคนชอบวาดภาพ แต่จากการวาดภาพมันน้อยคนที่มันจะสร้างรายได้ได้ บางคนคือทำงานเพื่อเงินแต่ไม่ได้มีความสุขกับที่ทำงานก็มี ผมถือว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาโชคดีได้อยู่กับสิ่งที่รัก แล้วมีรายได้จากสิ่งที่รัก ถามว่าเงินที่ผมได้มาผมชอบเอาไปทำอะไร เงินที่ผมได้มา ผมชอบเอาไปให้โอกาสและสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างหรือใกล้ตัว ผมไม่เรียกว่าการทำบุญนะครับ มันก็เหมือนการทำบุญนะแต่เราไม่เรียกว่ามันได้ support หรือสร้างโอกาส ให้กับคนที่มีโอกาสมาเจอเราแล้วอยากทำในสิ่งที่รักแล้วมันติดปัญหาเรื่องเหล่านี้ นะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นเมื่อวงการพระเครื่อง ให้ความสุขผมให้รายได้ผม จนผมจะเกษียณอายุ นะครับวางแผนเกษียณอายุแต่คือผมไม่ได้ไปไหนผมก็ยังซื้อพระเล่นพระเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะ บูรณาการหาข้อมูลถกเถียงกับชาวบ้านเขาน้อยลง นะแต่เงินใช่ครับก็คือ ที่จะอย่างนี้ก่อนมันหมายความว่า ทุกวันนี้เราคิดว่าเงินน่ะมันใช้ซื้อปัจจัยสี่ ถ้าถามว่ายกบ้านให้ฟรียกรถให้ฟรีกินข้าวฟรีตลอดชีวิต ทำอะไรก็ฟรีหมดต้องมีเงินไหมล่ะ คือผมเคยผ่านชีวิตช่วงลำบาก เลยรู้ว่าชีวิตเนี้ย นะครับ เงินมันไม่ได้สำคัญไปกว่าคนเข้าใจและมิตรภาพเสมอไปเอาอย่างนี้ก่อน นะฮะต้องบอกก็ลองดูก็คือมันจะมีคำพูดหนึ่งที่มันเป็นคำพูดที่หลวงพ่อให้ผมมาแล้วผมใช้ดำเนินชีวิตแล้วชีวิตผมก็ดีขึ้น หลวงพ่อบอกว่าเงินน่ะ ใครก็หาได้ อันนี้พูดในฐานะที่ผมไลฟ์ในเฟซส่วนตัวนะ เงินใครก็หาได้ อยู่ที่ว่าเองมีเงินแล้วเองจะมองมันยังไง ผมพูดกับเพื่อนผมในไลฟ์ส่วนตัววันนี้นะ เองจะเป็นทาสมันหรือเป็นเจ้านายมัน อันนี้จริงๆนะคือสิ่งที่ผมใช้ ตลอดในคำสอนของหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผน ถ้าเองเห็นเงิน เป็นลูกน้องเอง ตื่นเช้ามาเองจะไม่บูชาเงินไงก็มันเป็นลูกน้องเรา เองจะกล้าใช้มันไปแก้ปัญหาให้เพื่อนใช้มันไปแก้ปัญหาให้พี่น้อง หมายความว่ากล้าที่จะเอาเงินเนี่ย แก้ปัญหาให้เพื่อนแก้ปัญหาให้พี่แก้ปัญหาให้คนใกล้ตัวกล้าจะใช้มันซื้อความสุข นะฮะนี่คือใช้มันไปหาเงินให้เราก็ได้ คือเราเห็นว่าเงินมันเป็นลูกน้อง แต่ถ้าเราเห็นว่าเงินเป็นเจ้านายเราเป็นทาสเงิน ความคิดมันจะเปลี่ยนเลย เราจะเห็นเงินสำคัญที่สุดสำคัญกว่ามิตรภาพสำคัญกว่าพี่น้อง เราจะทำอะไรเราก็จะหักหลังพี่น้อง หักหลังเพื่อนฝูง ทำทุกอย่างเสียเปรียบใครไม่ได้ เพราะเราเห็นว่าเงินมันคือ นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดและบูชามัน ฉะนั้นก็คืออันนี้คือคติที่ผมใช้ ฉะนั้นชีวิตเนี้ย นะฮะพอผมรับรู้เรื่องราวเหล่านี้จากหลวงพ่อบอกผม ผมกล้าใช้เงิน แล้วเงินมันก็ไม่หมดนะ เพราะผมมีเพื่อนมีมิตรภาพ ที่เขานำสิ่งดีๆมาให้เราบางเหตุการณ์เงินช่วยคุณไม่ได้ แต่มิตรภาพและเพื่อนช่วยคุณได้ ก็ลองทำดูเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอาคุยเรื่องพระเครื่องดีกว่า ผมมีว่าสังกัจจายเนื้อดินเผาอยากรู้ว่าเป็นยุคไหน เอาอีกก่อนเรื่องยุคสมัยก่อน นะครับไม่มีหาจนตายคือเงินนะครับอ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า วันนี้พี่ใจอยู่กับผมด้วยผมมีความสุขมากเลยพี่ใจ คือต้องบอกครับว่า ถ้าคนที่เล่นพระนานๆน่ะมันจะรู้สึกว่าวงการพระเครื่องอ่ะ มันเริ่มน่าเบื่อมันเริ่มไม่มีความสุขจากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องพระ ไม่ได้รักพระจริงๆแต่รู้ว่าพระทำตังได้ แล้วเข้ามาหาผลประโยชน์จากวงการพระ โดยไม่คิดถึงผลเสีย อะไรเลย ก็เหมือนคนเขาไปตัดไม้อ่ะ ถ้าเป็นคนที่รักต้นไม้อ่ะเขาจะรู้ว่าต้องตัดไม้ ขนาดไหนเว้นพระเว้นไม้ขนาดไหน เอางี้ดีกว่าเหมือนชาวประมงดีกว่า เปรียบเทียบง่ายหน่อยถ้าชาวประมงที่อยู่กับทะเล จะรู้ว่าต้องจับปลาไม่จับในฤดูวางไข่ ถูกป่ะตัวเล็กปล่อยเอาตัวใหญ่มารักษาสมดุลของระบบนิเวศจะมีทรัพยากรประมงให้เราเก็บเกี่ยวตลอดไป แต่คนที่ไม่ใช่ชาวประมงที่ไม่ได้รัก ในท้องทะเล ก็จะวางระเบิด ก็จะจับปลาโดยไม่สนใจปลาเล็กปลาน้อย ก็ทำให้ระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลมันสูญหาย ผมว่ามันคล้ายๆกับวงการพระเครื่องทุกวันนี้แหละ นะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องบัตรเยอะมาก คือไม่มีใครหรอกครับอยากจะด่าบัตร แต่บัตรอ่ะมันออกผลผิดพลาดและมันสร้างความเสียหายให้กับ คนขายพระไปจริงๆอ่ะ ชื่อเสียงแต่ละคนอ่ะเขาสร้างมาเป็นสิบสิบปี แต่ผู้บริโภคยุคใหม่หรือคนเข้ามาสู่วงการพระยุคใหม่ ไม่ได้รู้เลยว่าตัวจริงหรือเซียนจริงๆของวงการพระที่เขาเป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องหรือเขามีชื่อเสียงมายาวนานอย่างพี่ใจตะพานหินอย่างนี้เอา หน้าตาเป็นยังไง ถูกไหมครับ คราวนี้พอเวลาออกบัตร ของ บุคลากรพระเครื่องตัวจริงๆซึ่งเป็นพระแท้ออกผลผิดพลาดอย่างเงี้ย มันทำให้ชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมาเป็นสิบสิบปีอะ เกิดปัญหาถ้าบัตรมันออกผลดีออกผลถูกต้องดูไม่เป็นไม่ต้องออกไม่ต้องอยากได้ตังเขาผลที่ออกมากับบัตรแต่ละใบมันไม่ ผิดพลาดปัญหาไม่เกิดใครจะมานั่งด่าบัตรอะ เมื่อวานไปวัดพระขามเท่าเดี๋ยวนี้เงียบจังก็จะมีพระหลวงปู่สุของค์ใหญ่แล้วก็ข้างๆจะมีร้านอาหารอร่อยครับ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมจึงบอกว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจาก คนที่ไม่ได้เป็นเซียนพระจริงๆอ่ะ แต่ถามว่าเขามีโซเชียลในมือ แล้วมันเข้าถึงกลุ่มประชาชนคือคนไม่รู้กับคนไม่รู้ คุยกันแต่ ไม่รับฟังคอมเมนต์หรือความคิดเห็นจากคนรู้ ประกอบกับเมื่อเล่นซื้อขายไปแล้วเนี่ย พอคนรู้ที่เขาอนุรักษ์เข้ามาพูดเนี่ย คุณก็ไปมองว่าเขาอะ จะมาแย่งการซื้อขายหรือ คุณอยากจะดีจะเด่นจะดังไม่เคารพรุ่นไม่เคารพอาวุโสไม่เคารพความถูกต้องอะไรก็แล้วแต่คือมันทำให้วงการมาขึ้นทุกวันนี้ มันจะจบตรงไหนอะ ไอ้สโลแกนบอกพระแท้ต้องขายได้ทุกที่อะผมบอกเลยว่าพระแท้จริงๆมันขายคนเป็น แล้วก็ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะดูพระทั้งประเทศเป็น ไอ้ใครที่บอกพระแท้ขายได้ทุกที่อะบ้าบอ ก็ขายวันนี้ถูกป่ะ แล้วเวลาขายไปแล้วขายได้แล้วแล้ววันหลังคืนกันทำไมอะ ไอ้ขายที่แรกได้แล้วมันไม่แท้ตลอดชาติหรือไงล่ะ จริงๆนะครับในยุคที่ผมเล่นพระหรือผมเชื่อคนที่เล่นพระจริงจะรู้ว่าเรา ให้เครดิตคนกล้าจ่ายตังค์ เราไม่ได้ให้เครดิตคนขายเก่ง และปัจจุบันเราเห็นแต่คนขายเก่ง แต่เราเคยเห็นคนจ่ายตังค์ซื้อไหมว่าเป็นใคร คนจ่ายตังค์ซื้อที่คนขายเก่งบางทีต้องไป เขาเรียกว่าไทเกอร์อะ ไปขอยืมพระมาขายไม่จ่ายตังค์อะ หรือต้องไปตัด ให้กำไรจากคนที่กล้าจ่ายตังค์ซื้อที่ตาเทพๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคนเหล่านั้นคือใคร ฉะนั้นในวงการพระเนี่ยคนที่จ่ายจริงซื้อจริงอ่ะเขาเดินตามสนามพระ เขาจะไปตรงไหนเนี่ยเขาก็ซื้อได้ ชนิดที่เรียกว่าเอาพระไปทิ่มให้เขาเนี่ย แล้วคุณ ได้ตังค์พระขายคนดูเป็นผมบอกงี้เลย เหมือนคุณจะเอาของเก่าไปขายอ่ะคุณไปขายแม่ค้าขายผักคุณไปขายวินมอไซค์ได้ปะล่ะคุณก็ต้องไปขายคนที่ดูของเก่านั้นเป็น ไอ้สโลแกนพระแท้สากลในพระแท้ขายได้ทุกที่อ่ะมันไม่มีจริง พระแท้คุณจำไว้นะขายคนดูเป็นคุณได้ตังค์แน่นอน นะครับผมจะพูดเสมอว่าเวลามีคนเอาพระมาขายอ่ะ คุณจะได้ตังค์เต็มเม็ดเต็มหน่วยต่อเมื่อคุณขายคนดูเป็นพระแสนหนึ่ง ถ้าคุณไปขายคนที่ดูไม่เป็น เขาไม่มีทางที่จะกล้าซื้อ แต่เขาก็จะหารายได้โดยการส่งรูป ไปถามคนดูเป็น เห็นไหมคุณจะเห็นบ่อยๆว่าเขาจะมีการส่งรูปไปถามคนดูเป็น เพราะ ไอ้นัก หาตังกับพระเครื่องเนี่ยมันจะมีกติกาตลอดอยู่ในสนามพระเนี่ยเจอพระปุ๊บดูไม่เป็นให้กำไว้ อย่าวาง ถ้าวางเนี่ยคือหมดสิทธิ์คนอื่นมาหยิบต่อนี่เป็นสิทธิ์ของคนที่อยู่ในมือ ฉะนั้นถ้าเจอพระในสนามเป็นพระแพงแต่ดูไม่เป็นอย่าวางให้ถือไว้ แล้วไปเรียก เจอใครที่เป็นสายนั้นๆดูเป็นมา พอมาปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดกติกาว่าส่องแล้วแท้จะหุ้นกันหรือจะได้ค่านำพาค่าชี้เป้า ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังนะถ้าคุณเอาพระหนึ่งองค์ราคาหลักแสนหรือแสนนึงเนี่ยไปให้คนที่ดูไม่เป็นเขาจะส่งรูปให้คนดูเป็น ถ้าคนนั้นพระแสนหนึ่งเขาต้องซื้อ 70,000 หรือ 80,000 ไอคนที่มาบอกคุณเขาจะต้องบอกคุณราคาไหน เขาต้องบอกคุณ 50,000 ถูกปะ เพื่อเขาจะได้เหลือส่วนต่างไงไปส่งคนนั้น 70,000 เพราะตัวเลขจากคน ดูเป็นเนี่ยที่ส่งรูปไปให้อ่ะคือตัวเลขออกมา 70,000 ไอคนมาบอกคุณเขาจะบอก 70,000 ไหมเขาไม่ได้อะไรเขาก็ต้องบอก 50,000 แล้วกรณีที่ซวยซ้อนซวย ไอคนเนี้ยส่งไปถาม เซียนกอ เซียนกอก็ดูไม่เป็นอีก เซียนกอก็ส่งภาพไปถามเซียนขอ เซียนขอบอก7ไอเซียนกอมาบอก5ไอคนที่ถือพระคุณในมือไม่เหลือ 40,000 หรือ 30,000 หรือ ใช่ไหม แต่ถ้าคนดูไม่เป็นเลยอ่ะพระแสนหนึ่งอ่ะถ้าเขาซื้อวัดดวงดูเข้าท่าเท่าไหร่ 3,000 5,000 หรือไม่จริง ฉะนั้นเนี่ยนี่มันคือโลกจริงๆในวงการพระเครื่องไอ้ใครจะพูดอะไรเพื่อนๆไม่ต้องไปเป็นดราม่ากับเขานะผมบอกเสมอว่าเขามาพิมพ์ป่วนอะไรปล่อยเขาเลยเพราะอะไร ผมเชิญเขามาเขาไม่มาหรอก นี่เขาให้เกียรติมาพิมพ์ให้อ่านฟรีๆพีๆก็ตามไปผมเป็นบุคคลสาธารณะทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องไปติดเป็นอารมณ์อันไหนที่ผมพูดผมหวังว่าคำพูดของผมนะมันจะเกิดประโยชน์กับคนที่อยากจะเล่นพระจริงๆไอคนที่เขาไม่อยากเล่นพระเขาก็จะมาพิมพ์อะไรเรื่อยเปื่อยเขาได้บุญเขามีความสุขเราได้บุญไม่เป็นไร นะครับ เหตุการณ์แบบนี้มันคือเรื่องจริงไหมใครที่เล่นพระตอบผมหน่อยจะรู้ดี ใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาพระเข้าหน้าตู้เด็กเรียกพระปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณเห็นปะบางทีเขายังถือพระคุณน่ะเดินไปตู้นู้นตู้นี้เลยแล้วไปเอาไปขาย เวลาคุณไปตามศูนย์พระดูป่ะมีพระให้ดูไหมครับคุณให้พระปุ๊บเขาส่อง ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาดูเป็นเขาต่อราคาเลยนะ ถ้าคนที่เขาดูไม่เป็นเขาก็จะแป๊บรอแป๊บนะพี่ถูกป่ะ
อืม
เขาจะถือพระคุณเนี่ยไปร้านที่เป็นสายนั้น
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเขาก็ถึงมาบอกคุณว่าเท่านี้ได้ไหม
อืม
นี่มันคือเรื่องจริงชีวิตจริงสำหรับคนที่เล่นพระจริงๆแต่สำหรับคนที่เสพสื่อโซเชียลไม่เคยเล่นพระไม่เคยเอาพระไปขายใครเลย ไอคนที่คุณนั้นเป็นนักขายอ่ะ คุณถือพระไปขายเขาอ่ะเขาซื้อคุณไหม หรือมันมีอะไรที่ผมพูดไม่จริงเอ้าคุณบอกมา เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจ ว่าโลกจริงๆของพระเครื่องมันคืออะไรมันไม่ใช่คำพูดของสื่อโซเชียล ที่คุณเสพ บางคนคิดว่าในโลกโซเชียลมันเป็นเรื่องจริงบางครั้งมันก็วงการบันเทิงนะครับ นะครับฉะนั้นในบาร์เวลาคุณไปขายที่ไหนก็แล้วแต่สนามพระมีพระให้ดูไหมครับมีพระไหมครับมีพระครับเด็กหน้าตู้เนี่ยพอดูปุ๊บเขาก็จะถือไปอีกร้านหนึ่งแต่ถ้าคุณไปร้านที่เขาดูเป็นอย่างห้างพันทิพย์เนี่ยผมถามว่าคุณไปร้านไหนคุณมักจะได้ตังค์เลย ไปหาพี่เวดิเวกัส บูทวด นี่คนลูกแกด้วย เนี่ยลูกแก เมืองกาญบ้านโป่งเนี่ย คุณไปนู่นเหรอถ้าคุณจะไปหาใครเหรอ พี่เฉินปากน้ำได้ เนี่ยถ้าพระสุพรรณก็ไปพี่ดำท่าจีน พี่ดำท่าจีนอันนี้ซื้อจริงคืออย่างอื่นผมไม่รู้นะถ้าไปข้างบนนะคุณก็ไปหาตู้พี่ดำท่าจีนถ้าพ่อพรมก็ต้องไปหาพี่โรจน์พรหมบัญชร นี่นะครับ ที่ผมบอกเนี่ยคือคนที่คุณไปแล้วเนี่ยเขาสามารถดูต่อจบให้คุณได้จริง แต่ถ้าเด็กหน้าตู้ถือไปอีกทอดหนึ่งอ่ะเขาเดินมาหาคุณเขาก็ต้องตอนคุณไปกิ๊กหนึ่งถูกปะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่พูดคุยกัน นะฮะ สันขวานชัดเจนที่สุดครับขอบคุณครับพี่นะของจริงไม่เยอะคือจริงๆอ่ะที่คือผมมาพูดโดยที่มันไม่ได้อยากได้หรือมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับคุณเวลาคุณฟังคุณก็จะเข้าใจง่าย นะครับอ่ะมีคำถามอะไรถามมา นี่ น้องชัยวัฒน์เขียวมานักบอลตัวตันอันนี้ก็รับใช้สโมสรสันขวานมาก่อนถ้าเมื่อไหร่มีบอลอาวุโสก็ต้องเรียกใช้นะฮะ อาจารย์ครับคัดพระตามศึกษาเก็บรบกวนตรวจการบ้านด้วยนะครับเดี๋ยววันพุธผมรับไม่ใช่พุธนี้นะเป็นอีกพุธหน้าพุธเนี้ยผมต้องเตรียมงานชมรมวันเสาร์ที่23พบกับพี่โป่งหินเหล็กไฟก็แฟนเพจสันขวานทุกคนฟรีคอนเสิร์ตนี่ใครอยากจะมาร่วมงานครบรอบ17ปีชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ ภาคตะวันตก23กันยายนคือเสาร์นี้มาได้ทุกท่านฟรีคอนเสิร์ตนะครับเห็นเขาบอกว่าเซียนใหญ่ไม่กล้าตัดสินคิดเอาครับเขาบอก เขาบอกก็คือเรายังไม่ได้พิสูจน์ และคำว่าเซียนใหญ่เนี่ย คุณก็ต้องเช็คด้วยว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะอ้างตัวว่าเป็นเซียนใหญ่ได้ไง แต่บุคคลที่ผมเอ่ยมาเนี่ยคุณถือพระไปให้เขาจบจริงได้จริง หลวงพ่อเกษมออกวัดหนองอ้อมมีประวัติสร้างใช่ไหมมีแต่เนื้อทองคำจะไม่มีประวัติสร้างได้ยังไงล่ะครับ
รูปเลิฟเยอะแยะหมด
นะฮะ สวัสดีครับพี่โอ๊ตน้องแบงค์พี่เก่า23เรียนเชิญพบกันนะครับมันแน่นอนเนี่ยโอ้โหพี่เล็กกันตนานี่ต้องบอกว่าคิดถึงเสมอนะนี่นะน้องรักคนนี้ได้ความรู้มาเป็นความรู้ที่ดีจากพะเยาขอบคุณครับพะเยานี่ก็ต้องไปกวานพะเยากินกุ้งเต้นนี่ไปไหว้หลวงพ่อผาเงา นี่ได้ความรู้ครับพระหลวงปู่สุขเนื้อชินข้างอุหลังลายผ้ามีไหมง่ายๆครับพี่ยมบาลนรก สวรรค์นรกอ่ะโอเคผมอ่านชื่อเต็มแล้วกัน ถ้าพี่จะซื้อเนื้อชินปู่สุขพี่ไปเอาเหรียญดีบุกอ่ะซึ่งเป็นเหรียญสตังรูอ่ะ มาดูเหมือนกัน ถ้าเก่าแบบนั้นหรือเก่ากว่านั้นไม่ต้องไปสนใจพิมพ์พี่ ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อกี้ผมคุยกับน้องผมเรื่องพระปู่ยิ้มหรือพระสมเด็จหรือพระเนื้อผงปู่บุญอะไรคุกลักอะไรก็แล้วแต่เนื้อใช่ความเก่าใช่นะฮะพิมพ์ตรงที่เล่นขายได้แพง เนื้อใช่ความเก่าใช่คือแท้พิมพ์ไม่ตรงที่เล่น ก็คือแท้แต่ราคาไม่แพง มีพุทธคุณเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าคุณ จะเล่นแขวนหรือเล่นขาย ฟังผมดีๆนะพระเนี่ยแท้หรือเก๊เนี่ยมันอยู่ที่ นะฮะ สูตรเนื้อและความเก่า ถามว่าเอกพิมพ์คืออะไรสำหรับผมอธิบายชัดเจนว่าคือเอกลักษณ์ เอกลักษณ์คือการแกะองค์พระอกแขนขาเนี่ย องค์ใหญ่องค์เล็กแต่รู้ว่าเป็นงานของช่างคนเดียวกันเหมือนคุณเขียน ตัวหนังสือ เต็มบรรทัดกับครึ่งบรรทัด ลายมือตัวใหญ่ตัวเล็กยังเป็นลายมือคุณไหม ฉะนั้นสำหรับพิมพ์พระเนี่ยผมเรียกว่าเอกลักษณ์ช่างคนที่แกะจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนช่างแกะตลับทองก็คืองานของเขา แล้วช่างคนนั้นถ้าแกะให้หลวงพ่อหรือหลวงปู่อะไรก็เขาก็คือมีชีวิตตอนนั้น ถ้าเขาตายไปแล้วคนอื่นมาแกะให้เหมือนเขาไม่ได้ เข้าใจไหมครับฉะนั้นถ้าเนื้อใช่ นะครับเอกลักษณ์พิมพ์ใช่ ความเก่าใช่ พิมพ์ตรงกับที่เขาเล่นกันแพงก็คือขายได้แพง นะฮะเนื้อใช่เอกลักษณ์พิมพ์ใช่ความเก่าใช่แต่ไม่ตรงพิมพ์ที่เขาซื้อขายกันก็คือแท้ขาซื้อขายกันถูกหน่อยแต่แท้ ไปตีเก๊ไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นน่ะพระเครื่องเนี่ยคือดูยังไงเป็นเล่นอย่างนั้น แต่ไอเด็กยุคใหม่เนี่ย นะครับที่เข้ามาหาประโยชน์กับพระซื้อขายพระเนี่ยไม่รู้แต่ชอบ พูดเพื่อ ไปหลอกคนไม่รู้เหมือนกันให้รู้สึกว่าเขานี่เก่ง พระเครื่องอย่าไปตีเก๊ส่งเดชขอแค่นั้น เพราะทุกคนที่มาเล่นพระล้วนเกิดไม่ทัน คุณเห็นไหมกรมศิลปากรเนี่ยเขาไปตีอะไรเก๊ส่งเดชไหม จริงๆวงการพระเครื่องสมัยก่อนมันมีแค่เล่นกับยังไม่เล่น แต่ปัจจุบันนี้มันมีช้อยแค่แท้กับเก๊แค่นั้นเหรอมันไม่ใช่ มันมีเล่นกับยังไม่เล่น แต่อะไรที่เซียนพระตัวจริงๆเขาจะบอกว่าเก๊เนี่ยคือมันต้องมีขายในร้านขายพระเก๊แน่นอนหรือเซียนพระคนนั้นเขารู้ว่าใครเป็นคนทำเพื่อนเขาทำหรือใครทำมาจากไหนเขาจึงบอกกันในหมู่เซียนพระว่าเฮ้ยแบบนี้มันเก๊นะเว้ยเป็นงานตัวใหม่ไอ้นั่นทำไอ้นี่ทำส่วนพระที่เขาไม่ได้เห็นในร้านพระเก๊หรือเขาไม่รู้ข้อมูลว่าใครทำเก๊มาแน่เนี่ยเซียนพระจะไม่บอกว่าเก๊ส่งเดชเขาจะบอกว่ายังไม่เล่น มันก็จะเหลือช่องว่าวันนี้ยังไม่เล่นวันหน้าเล่นได้ วงการพระเครื่องจริงๆมันเป็นแบบนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้พระที่เล่นกันอยู่เนี่ย ไอ้กลุ่มที่ตั้งมาไอ้แอดมินกลุ่มต่างๆเนี่ยบอกแบบนี้ไม่เล่น ไม่ใช่แบบบอกนี่เก๊เพราะไม่เคยเห็นมันจะเคยเห็นได้ไงก็หนูเพิ่งจะเล่นพระ แล้วหนูจะเคยเห็นได้ไงแต่หนูเคยปรึกษา รุ่นพี่ไหม งานประกวดกอบกุลจะจัดช่วงไหนเผลอๆขี้เกียจจัดด้วยพี่ คือมันผ่านมาทุกอย่างจนอิ่มตัวหมดแล้วอะแต่เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะว่าเกิดมีคุณน้องคนไหนอะอยากจะสืบทอดเจตนารมณ์แทนผม ผมก็จะเป็นที่ปรึกษาให้จัด23 กันยาแฟนเพจสันขวานว่าใครที่รักผมดีกว่ามาได้ทุกคน นะครับ นี่ ใช่ครับชัดเจนปู่หลิวร่วมเสกนะครับขอคำแนะนำเนื้อดินหน่อยครับผมมีคลิปใน YouTube หมดแล้วนะครับพี่คิมบอกตลกดีนะครับพี่ขำอะไรล่ะมุกไหนเดี๋ยวผมได้เก็บไปใช้มั่งนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าพิมพ์อะไรเลอะเทอะพี่อาจจะเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นนะตอนนี้
ใช่
นะครับ สวัสดีครับพี่เล็กกันตนา พอสุดปี17รับสิครับรับตลอดเวลารับจริงๆอ่ะบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกไม่คีบบุหรี่ นะครับ เซียนใหญ่จะเอาแต่พระตัวเองพี่เราฟังเขามาไอ้คำพูดพวกเนี้ย พี่เชื่อผมเถอะ จริงๆอ่ะเราไม่ต้องบอกเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนนู่นนี่นั่น เราลองหยุด ตั้งสติแล้วไปตามหา เซียนตัวจริง ที่เขาเล่นพระมานานๆที่วงการยอมรับกันดีกว่าว่ามีชื่ออะไรบ้าง แล้วไปศึกษาคนเหมือนกับศึกษาพระเนี่ยผมว่าก็สนุกดีนะ ขอบคุณครับพอดีเจอมา1 เหรียญได้ครับพ่อผินวัดโพกุรุ่นแรกสร้างเปลี่ยนสีจบจริงไหม ก่อนปี2500แน่จริงเท็จไม่รู้แต่ผมรู้ว่าเหรียญพ่อผินวัดโพกุเป็นเหรียญที่ไฟฟ้าแรงสูงช็อตช่างไฟฟ้าแล้วไม่ตาย